วันนี้นะคะเอ๋มาแนะนำนะคะเป็นเก๋งหล่อๆนะคะล้อซิ่งนะคะจากค่ายโตโยต้านะคะกับ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า เจ ปี สองพันสิบหก ค่ะเดี๋ยวเรามาดูความหล่อรอบๆคันกันเลยนะคะหากใครสนใจนะคะรถจากบอยออโต้กรุ๊ปนะคะฟรีดาวน์ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะคันนี้เริ่มจากนะคะโฉมไฟหน้านะคะจะเป็นฮาโลเจน multi-reflector นะคะสวยๆเลยขาอวบสวยๆอย่างนี้นะคะขอบอกว่าร้านเรานะคะยังมีฟรีค่าดำเนินการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนนะคะแล้วก็จะมีพวกรับประกันเครื่องเกียร์นะคะดูแลตัวถังนะคะแล้วก็จะมีของแถมหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นขัดเคลือบสีนะคะตรวจเช็ครถนะคะก่อนออกจากร้านเราอีกหกสิบรายการนะคะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะพร้อมโปรโมชั่นดีๆเยอะแยะเลยเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะนี่ค่ะมากับล้อแม็กสวยๆนะคะสีชาตัดกับสีขาวตัวรถได้อย่างดีเลยค่ะใครที่สนใจนะคะสามารถมาลองขับได้ค่ะร้านเราอยู่ที่ปากซอยสุวินทวงศ์สี่นะคะเขตมีนบุรีค่ะ search Google ได้นะคะพิมพ์คำว่าบอยออโต้กรุ๊ปได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันต่อเลยนะคะสวยๆเลยนะคะมีเว็บไซต์ร้านของเรานะคะสามารถไปเลือกชมนะคะรุ่นอื่นๆได้นะคะชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท บอยออโต้กรุ๊ป ดอท คอม นะคะสวยๆเลยค่ะค่ะสำหรับด้านภายในนะคะด้านแรกเลยนะคะจะเป็นเบาะนะคะเบาะเป็นเบาะผ้านะคะสีดำสลับกับสีลายนะคะคอนโซลหน้านะคะดีไซน์ใหม่แล้วนะคะสวยสะดุดตามากเลยค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุด ห้า เจ แต่ว่านะคะระบบนะคะปรับไฟฟ้าแล้วนะคะคันนี้ พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย power นะคะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะเครื่องเล่นนะคะจะเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะสามารถต่อ ยู เอส บี ได้นะคะมีช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะสวยมากเลยค่ะคันนี้ปี สองพันสิบหก แล้วขอบอกไมล์แค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นค่ะการันตีนะคะเราคัดรถคุณภาพเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะนี่นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะเป็นตัว วี วี ที ไอ นะคะของค่ายโตโยต้านั่นเองนะคะแล้วขอบอกความสวยนะคะรับประกันเลยดูนะคะรถเดิมๆรอยน็อตนะคะรอยแต้มสีต่างๆนะคะรอยเม็ดอาร์คนะคะเรียงสวยมากๆเลยนะคะมีฉนวนกันความร้อนด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกช่องทางการติดต่อนิดนึงนะคะสามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ แอดนะคะเว็บไซต์ร้านนะคะหรือตอนนี้นะคะมีช่องทางใหม่เข้ามานะคะเป็นช่องทาง YouTube นะคะฝากติดตามกด Subscribe นะคะหรืออยากชมรถรุ่นอื่นๆสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะที่ช่องของเรารถมือสองบอยออโต้กรุ๊ปนะคะวันนี้เจ๊เอ๋ขออนุญาตจบรีวิวคันนี้เพียงเท่านี้นะคะติดตามชมเราคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ฝากติดตาม Toyota Vios หนึ่งจุดห้า G ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนถูกจะเข้ามาเร็วๆนี้ค่ะ เจนรับรองนะคะว่าสายซิ่งต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ
บอยออโต้กรุ๊ป